สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP AUTO หลังจากที่ผมได้นำเสนอรถจากค่าย GWM ที่จะเปิดตัวในปีนี้นะครับ ภายใต้ชื่อแบรนด์เวโดยจะเปิดในรุ่น Tank ห้าร้อย เอช อี วี นะครับสำหรับรุ่นถัดมาจะเป็นรุ่น Tank สามร้อย เอช อี วี ที่จะเปิดตัวในประเทศไทยเช่นเดียวกัน แต่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้สำหรับบริษัทเวฟถือว่าเป็นแบรนด์ Luxury เอส ยู วี นะครับที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ซึ่งบริษัทแม่จะเป็นบริษัท Great Wall Motor หรือ GWM นะครับ โดยจะมีรถทั้งหมดได้แก่ Tank สามร้อย Tank ห้าร้อย Tank เจ็ดร้อย นะครับ โดยวางแผนที่จะวางจำหน่ายรถในตระกูลแท้งทั้งหมดจะมี Tank สามร้อย Tank ห้าร้อย Tank เจ็ดร้อย และ Tank แปดร้อย นะครับ ซึ่งคาดว่าตัว Tank สามร้อย นั้นเตรียมเปิดตัวในประเทศไทยในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ ตัว Tank สามร้อย มีพิกัดอยู่ในกลุ่มของ C segment เอส ยู วี นะครับ ซึ่งจะมีตัวเลขมิติตัวถังที่ดูใหญ่กว่า เก้าร้อย กว่าเล็กน้อย โดยงานดีไซน์จะเน้นไปในทางแนวออฟโรดจึงต้องการทำโป่งล้อหรือตัวถังให้มีการขยายออกไปมากกว่าเดิมนั่นเอง โดยมีขนาดมิติตัวถังดังนี้นะครับ มีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม มิลลิเมตร ฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้นอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเทียบในกลุ่ม C segment ด้วยกันนะครับ C segment เอส ยู วี ด้วยกันจะได้แก่ Honda ซี อาร์ วี กับ Haval เอช หก ตัว Tank สามร้อย จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ ทั้งในด้านมิติของความยาว ความกว้าง และความสูง รวมถึงระยะฐานล้อด้วยนะครับ ขุมพลังของ Tank สามร้อย นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ พ่วงด้วยเทอร์โบ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบถึง หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบถึง สี่พัน รอบต่อนาที โดยจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร นี่เป็นพละกำลังของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังรวมจะได้ สามร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time โฟร์ Wheel Drive นะครับ พร้อมโหมดการขับขี่ All Terrain Control System และ Diff Lock ซึ่งจะให้อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายใน เจ็ดจุดเก้า วินาที สำหรับออปชั่นเพิ่มเติมที่คาดว่าจะติดตั้งมาด้วยใน Tank สามร้อย Hybrid นะครับ ซึ่งเทียบกับตัวต่างประเทศ จะได้แก่ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ หลังคาสลูป หน้าจอกลางทัชสกรีนขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ ลำโพง เก้า ตำแหน่ง มีไฟสร้างบรรยากาศ หกสิบสี่ เฉดสีนะครับ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังเนปป้าครับ เบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้าแปดทิศทางพร้อมระบบดันหลัง เเบาะนั่งพร้อมระบบนวด เบาะนั่งพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ มีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ช่องจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ในเรื่องความปลอดภัยของ Tank สามร้อย ทาง GWM ก็จัดมาให้อย่างครบถ้วนนะครับ อย่างเช่น ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สาม รูปแบบ ไอ เอ พี นะครับ จอดแบบเข้าช่อง จอดแบบขนานเส้นทางเดินรถ จอดแบบตามแนวเฉียงครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติบนทางตรงและทางแยก ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากทางด้านข้าง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนในภาวะฉุกเฉิน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนด้านหลัง ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอย ระบบช่วยเบรกเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยชะลอความรุนแรงของการชนครั้งที่สอง กล้องแสดงภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา สำหรับสีจะมีทั้งหมด ห้า เฉดสีนะครับ มีสีเทา Foxy Grey สีแดง Luna Red สีขาว Pearl White สีดำ Crystal Black สีส้ม Dutch Orange นะครับ สำหรับราคาวางจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในช่วง หนึ่งล้านห้าแสน ถึง หนึ่งล้านหกแสน บาทนะ ซึ่งจะใกล้เคียงกับตัวท็อปของทาง Honda ซี อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจรถรุ่นนี้ก็ต้องอดใจรอสักพักนะครับ น่าจะเป็นช่วงปลายปีที่ทาง GWM จะเปิดตัวอย่างแน่นอนในประเทศไทยนะครับ ผมคิดว่าหลายๆท่านน่าจะกำลังรอรถรุ่นนี้อยู่ด้วยหน้าตาและสมรรถนะของเครื่องยนต์ รวมทั้งราคาที่สามารถจับต้องได้ จึงคาดว่าเมื่อรถรุ่นนี้ออกมาน่าจะขายได้ดีในประเทศไทยนะครับ และน่าจะเป็นที่แน่นอนว่าตัว Tank สามร้อย น่าจะทำตลาดในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะเพราะมีคนพบเห็นว่าได้สอบวิ่งบนถนนประเทศไทย พร้อมกับ Tank ห้าร้อย ก็คาดหวังว่าทาง GWM จะนำเข้ามาทำตลาดได้เร็วกว่านี้นะครับ และราคาน่าจะต่ำกว่านี้เล็กน้อย ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่อง NP AUTO ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ